ดูสิฮะ
นี่จะได้น้องสาว
น้องสาวเหรอลูกเอ๋อแต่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 
จะได้น้องสาว
จะเจ๋จะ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 เจ๋จะจะจะ นี่ครับ
อะไรฮะ
มาหาแม่มา โอ้ยแม่อุ้มหน่อยวันนี้วันแห่งความรักนะขออุ้มหน่อยเนี่ยทำไมตัวเบาๆครับเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ฮะเมื่อวานแม่
ฮะ
พาผมไปหาหมอ พอกลับมาผมก็สลึมสลือ
ครับ
แล้วผมก็นอนในกรง
มาดูตรงนู้นก่อนลูกไม่ต้องดูพี่เขา
ตื่นมาตัวก็เบาๆงงฮะ
งงเหรอลูกเฮียรู้ไหมว่าไข่เฮียหายไปไหน
ใครหายไปไหนฮะ
อ้าววันวาเลนไทน์ไงไข่เราก็ต้องหายไป
ไข่ผมหายอะ
ฮะเราจะไม่มีการสืบพันธุ์สืบทอดอะไรกันทั้งนั้นนะฮะ
ทำไมไม่ทำกับผมอย่างนี้ฮะแม่ไม่ถามความคิดเห็นผมเลยเหรอฮะ
ไม่ถามนะฮะหนูร้องดังมากเลยฮะ
แม่ไม่ถามความเห็นว่าผมอยากจะเก็บไว้หรือว่าจะเอาออกอะฮะ
ไม่ต้องเก็บไว้อะครับ
ทำไมฮะ
ไม่ต้องมีไม่อยากมีเผ่าพันธุ์ฮะ
ผมยังไม่ได้ใช้งานเลยนะฮะ
ไม่ต้องใช้ครับฝากหมอ
พี่โบสงสารผมไหมฮะ
พี่โบเขาก็ดีใจที่ก็ได้น้องสาวอีกคนน่ะ
จะมือเลยได้น้องสาวอีกหนึ่งคน ลูกก็ไม่เสริมสาว
โน่น พี่นุ่นเขาก็ดีใจเห็นไหมนะพี่นุ่นเขาซอยขาดิ้ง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 เลยน่ะ
นี่ดีใจ นี่ดีใจปั่นจักรยาน
ดีใจปะลูก ดีใจป่ะน้องนุ่น
ดีใจ
พี่นุ่นดีใจนะ ดีใจว่ามีน้องสาวเพิ่ม
นี่ ดีใจเพิ่มไหม
แม่ก็ดีใจในแต่งตัวรับวาเลนไทน์เนี่ยดีใจที่สุดเลยอะไปบอกพี่ FC สิสุขสันต์วันวาเลนไทน์ฮะ
สุขสันต์วันวาเลนไทน์ฮะสุขสันต์อะไรฮะ
วันวาเลนไทน์ไงครับ
งงฮะ
งงฮะ นี่น่ารักจังเลยเฮียไข่ไม่มีแล้วครับกว่าจะฟื้นหลายวันเลยเนาะ โอ้โหพี่นุ่นชอบใจดูสิฮะ
นี่ดีใจจะได้น้องสาวมี่
น้องสาวเหรอลูกเอ๋อโอ้ยชอบใจ
นี่ดีใจมี่นี่น้องสาว
นี่มาแท็กมือก่อนฮะให้ไฟ ให้ มัด พี่เล่นก็ดูหัวใจ โอ้โหวันวาเลนไทน์เราต้องใส่กระดิ่งกันขนาดนั้นเลยเหรอลูก
อะไรอยู่พี่นุ่น
ไอ้โบคอกิ่วเลยวะแก
กูเกี่ยวคืออะไรอยู่
น้องโบไปดูที่โดดได้น้องสาวใหม่น่ะ นั่นน่ะน้องสาวนะ
โอ้ยน้องสาว โอ้
แต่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 
ยน้องสาว จะนี่น้องสาว
จะเจ๋จะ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 เจ๋จะจะจะ
อะไรฮะเล่นอะไรกันนะ
เล่นอะไรแหละได้น้องสาวใหม่เนี่ยตอนนัดยังมีรู้เอ๊ะนี่ไข่หนูมันหายไปจะมีไข่ละอาวะอาวะ อามีต้องซื้อพันกันละ อาไข่ละมันหายไปแล้วอาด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 าละละละ
แม่มาถูกตัวผมมาผมไม่ค่อยชอบใจฮะ
น้องนัดยังมีรู้แล้วในไข่หนูมันหายไป
ผมไม่ค่อยชอบใจฮะ
อะไรก็มาดักกันนะ อาดาดาดาละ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 
ผมไม่สนุกฮะ
จังก็มาดับกันนะ
ผมไม่ค่อยชอบใจอะฮะแม่ดูหน้าตาผมด้วยอะ
ไม่ชอบใจนะ ถ้าตากังวลเหรอคะลูก
กังวลนะเหมือนมีอะไรหายไปอย่างหนึ่งอะตัวเบาๆฮะ
<laughs> ไม่ต้องไป ยึดติดกับมันแล้วลูกไข่เคยอะไรยังมีกระปูอยู่ก็เอาแล้วครับ
ผมยังไม่ได้ใช้งานเลยฮะ
ไม่ต้องใช้อะลูกใช้แค่ฉี่ก็พอแล้วครับ
แล้วฮะ
ก็มีไว้ฉี่ก็เฉยๆไม่ต้องใช้อะไรอะลูก
แค่นั้นพอแล้วฮะ
พอแล้วฮะแค่นั้นนะครับบอก FC ดิ บอกว่าวันแห่งความรักขอให้รักกันทุกคนเลยนะครับรักหมารักแมวรักครอบครัวครับ
ก็แม่พูดไปหมดแล้วมีอะไรผมพูดมั้งฮะ
พูดต่อสิลูก